จบไปแล้วค่ะกับการปิดฤดูกาลของวงหมอลำเสียงวิหคค่ะ ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จกับทุกคนที่เห็นกันเยอะแยะมากมายในมื้อปิดฤดูกาลในมื้อคืนที่ผ่านมาวันที่ 15 มิถุนายนค่ะ แล้วเห็นถึงความมุ่งมั่นมุ่งมานะของวงหมอลำเสียงวิหค ด้วยความที่ว่าเมื่อคืนที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ยามช่วงเช้าบอกว่ามีการประกาศย้ายสถานที่ด่วน แล้วตกแลงมาตกเย็นมานะคะ มีฝนฟ้าคะนองลงมาค่ะ ฝนตกค่ะพี่น้อง อาจจะเป็นอุปสรรค เอิ้นได้ว่าอุปสรรคที่มีปัญหามากๆของหมอลำเลยก็ว่าได้ แต่ว่าทางวงเสียงวิหคหรือทางผู้บริหารเองนะคะ ก็ได้มีการออกมายืนยันว่ายังสิทำการแสดงต่อ และก็ขอบคุณพ่อๆแม่ๆทุกคนที่มารอส่งกำลังใจค่ะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงน้องอ๊ะอายสกุณาพรค่ะ โดยความปังของน้องในมื้อคืนที่ผ่านมาต้องบอกเลยว่าฟีเวอร์ขึ้นซุปีซุปีอีหลีค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอายของเฮาค่ะ วงหมอลำเสียงวิหคในเมื่อคืนที่ผ่านมานะคะ การปิดวงเมื่อคืน เห็นทางคณะหมอลำเสียงวิหคเป็นเพจได้ออกมาบอกว่า พี่น้องเอ๋ย ปิดฤดูกาลปีที่ 5 จบลงแล้วนะ จั่งอวยคืนมาพ้อกันใหม่ ในวันที่ 3 ตุลาคม 2568 เป็นวันเปิดฤดูกาล พี่น้องคอยถ่าลูกหลานแหน่เด้อ ในนามหมอลำเสียงวิหคนกพงศกร ขอกราบขอบพระคุณทุกคนตลอด 200 คิวงาน สถานที่ในฤดูกาลนี้ ขอบคุณพี่น้องแฟนคลับ ปิดฤดูกาลหมอลำเสียงวิหคนกพงศกรปีที่ 5 มาลัยล้นคอแทบทุกคนนะคะ มาลัยล้นคอแทบทุกคน โดยเฉพาะหัวหน้าหมู่เลยนกพงศกร มาลัยหลายหลายค่ะพี่น้องในมื้อคืนที่ผ่านมา แล้วก็มีนางเอกปิม มีพระเอกโอ๊ต ฉลองชัย และโดยเฉพาะน้องอ๊ะอายสกุณาพรที่เป็นเด็กที่มหัศจรรย์นะคะ ที่มีคนฮักคนโอบอ้อมอารีหลายอีหลีค่ะ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาพร ก็ได้มีการออกมาโพสต์ขอบคุณการปิดฤดูกาลปีที่ 5 นี้เช่นเดียวกันค่ะ น้องอ๊ะอายนะคะ ก็ได้มายายพวงมาลัยให้เฮาได้เบิ่งนะคะ ก็ต้องบอกว่าจึ้งมากๆ อ๊ะอายได้ให้แคปชั่นบอกว่า ปิดฤดูกาลปีที่ 5 นี้ อีหล่าขอกราบขอบพระคุณทุกกำลังใจที่ให้นะคะ ขอบคุณพ่อจ๋า ย่านุที่ให้หนูมีวันนี้ ขอบคุณช่อดอกไม้จากพี่ตุ้ยนะคะ ที่แบบว่าเอามาจากคณะไอ้รัตนศิลป์อินตาไทยราษฎร์บ่พี่น้อง ว้าย จำบ่ได้ นั่นแหละค่ะพี่น้อง ก็คือเป็นพี่ตุ้ยที่น้องนี่เขินมากๆ เขินตลอดนะคะ การเอาดอกไม้มาให้น้อง แล้วก็มีจากลุงโต้ง แล้วก็อีกหลายๆคน FC ทุกคนที่น้องไล่มาในเฟซบุ๊กของน้อง มีคุณค่ากับน้องทุกคน บ่ว่า 100 หนึ่ง 200 5 บาท 10 บาท น้องไล่มาเบิดค่ะทุกคน น้องเบิดแบบว่าบ่ขาดผู้ใดเลย ขอบคุณแม่นั้นแม่นี่นะคะ สามารถไปอ่านได้ แล้วน้องก็บอกว่าขอบคุณในครั้งนี้ที่แบบว่าคอยซัพพอร์ตหนู แล้วก็เอ็นดูหนูมาโดยตลอด นี่ค่ะพี่น้อง นี่คือมาลัยของน้องอ๊ะอายที่ได้มา เชื่อว่า FC หลายๆ คนเห็นแล้วนะคะ คือไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ค่ะทุกคน อาจสิแปลไปให้เบิ่งนำนะคะ คันลืมแปลก็เบิ่งในนี้เอาพี่น้อง คือหลายมากๆ มาลัยอ๊ะอายเนี่ยคือล้นคอ โดยเฉพาะดอกไม้ช่อสีน้ำเงินนี่ค่ะ คือเขาพากันแซวว่าคือสิบ่เอาไปไสเนาะ คือสิบ่ถิ่มเนาะดอกไม้ดอกนี้ หลังจากนั้น FC ก็ได้เข้ามาคอมเมนต์นะคะ ทางบอสนกเองก็บอกว่าคนเก่งของพ่อค่ะ ทางผู้จัดการใหญ่ก็บอกว่าดีใจนำหลานสาวลุงใหญ่ เก่งมากๆ รักที่สุดค่ะ FC เข้ามาแสดงความชื่นชมน้องอ๊ะอายโดยความเก่งของน้องที่อยู่กับเสียงวิหคนี่ มาแบบว่าจนให้กลายเป็นแบบความฮัก กลายเป็นครอบครัว มาอยู่กับเสียงวิหคจนเห็นมี FC หลายขนาดนี้ น้องต้องใช้ความมุมานะและก็ความพยายามของน้องหลายมากๆ ค่ะ บ่แปลกที่ในมื้อนี้นะคะ เมื่อวานที่ผ่านมา น้องจะมีคนฮักและก็สนับสนุนน้องด้วยมาลัยต่างๆ เอ่ยที่น้องได้มานี่นะคะ ก็ถือว่ามันมาจากความสามารถของน้อง และล่าสุดก่อนหน้านี้ที่ได้มีการออกมาเว้าถึงเรื่องเพจเพจหนึ่งที่มาเว้าถึงน้อง ก็ถือว่าเป็นการดีค่ะ น้องเป็นเด็กมหัศจรรย์คือหลายๆ คนว่าอีหลี น้องเป็นเด็กที่มีความสามารถ เป็นเด็กที่สวยสง่าในทุกๆ ย่างก้าวในการเข้ามาในวงหมอลำเสียงวิหคค่ะพี่น้อง เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เห็นว่าชุดที่น้องใส่ปิดฤดูกาลนั้นนะ เป็นชุดคู่กับทางคุณพี่แพรวธิดานะคะ เป็นชุดคู่กับทางนางเอกแพรวธิดาค่ะ เป็นชุดแฝดสวยน่ารักทั้งสองค่ะ สองคนนี้ชอบใส่ชุดคล้ายกันอยู่หลายครั้งต่อหลายครั้งนะคะ แล้วในเมื่อคืนที่ผ่านมาวันปิดฤดูกาลที่ได้หลายๆ คนเห็นนะคะ นี่ค่ะ นี่คือชุดของนางเอกแพรวธิดานะคะ กะสีโอรสคือกัน มีโบบักใหญ่มาเริ่มเทิ่มอยู่ข้างหลังค่ะพี่น้อง แล้วเหมือนกันกับชุดน้องอ๊ะอายเลยนะคะ สีเดียวกันเป๊ะนะคะ ลายหยังกะลายเดียวกัน แต่ว่าทรงอาจจะคนละทรง โบอ๊ะอายสิอยู่ข้างหลังจังซี่ค่ะพี่น้อง กะใหญ่มาเริ่มเทิ่มคือกันนะคะ กะเป็นอีกความน่ารักที่ใส่ใจให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งจากวงหมอลำเสียงวิหคที่คอสตูมนะคะ ที่เฮ็ดชุดออกมา ใส่ชุดนี้น้องอ๊ะอายสวยมากๆ นะคะ คนก็ว่าจังซี่ แล้วทางนางเอกแพรวธิดาก็สวย อ๊ะอายสกุณาภรณ์ในเมื่อคืน ยิ่งโตยิ่งแบบว่าออร่าขึ้นมา มีความรับผิดชอบเทิงกางฮ่มแน่ สู้ฝนสู้ฟ้าสู้หยังแน่ น้องก็ยังสู้นะคะ สำหรับน้องอ๊ะอายสกุณาภรณ์ ในมื้อปิดฤดูกาลเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ จั่งใดก็ถือว่าจบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะพี่น้อง ในการปิดฤดูกาลของวงหมอลำเสียงวิหคค่ะ